คือวันนี้ค่ะคุณผู้ชมทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองในหลายจังหวัดเลยส่วนที่กำลังช่วยกันสกัดแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะเพื่ออะไรก็พยายามอะค่ะเพื่อจะไม่ให้มีการลักลอบเข้ามารับจ้างทำงานในพื้นที่เขตชั้นในนะ
คือตอนนี้มีการลักลอบเข้ามามากเหลือเกิน เพราะว่าธุรกิจต่างๆเขาก็เปิดทำการแล้วไงผู้ประกอบการก็ต้องการแรงงานก็เลยทำให้ต้องเข้มงวดกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
อืม ก็มีทหารจากหน่วยเฉพาะกิจค่ะกรมทหารม้าที่สี่กองกำลังผาเมืองส่วนที่กำลังกับตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายรวมถึงอำเภอเชียงดาวแล้วก็ฝางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามช่องทางธรรมชาติแล้วก็เขตชายแดนไทยเมียนมาป้องกันกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องการจะเข้ามาทำงานตามร้านอาหารโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ชั้นในหลังจากเจ้าของกิจการกลับมาดำเนินธุรกิจกันต่อเนี่ยนะคะคือทางด้านของเจ้าหน้าที่ค่ะตอนนี้ได้เพิ่มจำนวนความถี่ในการเดินลาดตระเวนพร้อมกับใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนตรวจจับความร้อนในเวลากลางคืนบินลาดตระเวนและค่ะในช่องทางข้ามธรรมชาติที่ล่อแหลมเพิ่มจำนวนกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการขอความร่วมมือให้ฝ่ายปกครองแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านตามแนวชายแดนช่วยเป็นหูเป็นตาหากพบว่ามีขบวนการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะเป็นการแจ้งเบาะแสที่หน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยทหารในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรเตือนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบนำแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเข้าพื้นที่ค่ะบอกว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าแรงงานเองและไปรับแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเข้าทำงานอย่างผิดกฎหมายจับกุมได้จะดำเนินคดีถึงที่สุดเลยนะคะและมีความผิดฐานฝ่าฝืนพรบควบคุมโรคติดต่อมีโทษทั้งจำทั้งปรับค่ะ
กรณีที่ ผู้ประกอบการฝ่าฝืนนะครับก็จะผิด ตามกฎหมายของคณะกรรมการควบคุมโรคนะครับตามพรบควบคุมโรคติดต่อนะครับ ก็มีโทษทั้งจับ ทั้ง คุมขังนะครับติดคุกนะครับแล้วก็โทษปรับด้วยนะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจำคุกไม่เกินสองปีนะครับ